หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มาเก็บข่าวของน้องจ้าวลู่ซือกันต่อค่ะ บอกได้เลยว่าหลังจากที่มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะคะคอนเสิร์ตของจ้าวลู่ซือมีแน่ๆเลยในวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ก็แน่นอนนะคะ จริงๆแล้วตั๋วไม่ได้แพงเท่าไหร่เนาะ150 US ดอลลาร์นะคะ แต่ว่าในตอนนี้เขาก็บอกว่ามีเหล่านักเก็งกำไรนะคะ ขายตั๋วราคาทะลุไปที่ 4,500 หยวนเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ โอ้โห ถือว่าแพงมากเลยนะคะ <laughs> ถือว่าแพงมากเลยค่ะ ตอนแรกนั้นเขาบอกว่ามีการเริ่มต้นจากที่ 1,000 หยวนก่อนนะคะสำหรับคนที่เป็นเหมือนตั๋วผีอ่ะใช้คำว่านี้แล้วกันนะคะ ก็ 1,000 จากนั้นก็เป็น 1,400 จากนั้นก็ขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งตอนนี้สูงสุดอยู่ที่ 4,500 หยวนนะคะ ท่านใดที่แบบจะไปเนาะจะซื้อตั๋วผีเหล่านี้ก็ระวังกันนิดนึง รอดูวิดีโอตัดต่อก็ได้นะคะ เพราะว่าทางโยคูเองเขาก็บอกว่าแพลตฟอร์มเขาจะเอาวิดีโอนะคะมาให้พวกเราได้ดูกันเนาะอาจจะเป็นการตัดต่อหรืออะไรก็ว่าไปยังไม่รู้ แต่ว่าไม่ได้พูดถึงการ live stream เลย เหมือนจะไม่มีการถ่ายทอดสดนะเพื่อนๆ แต่ว่าก็คงจะมีเหล่าบรรดาเนาะของผู้ที่ไปดูคอนเสิร์ตก็จะต้องรีบแย่งกันนะคะโพสต์ขึ้นไปบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเพราะฉะนั้นพวกเราก็รอดูแถวเสี่ยวหงชูนะคะแถวโตอินหรือไม่ก็แถว TikTok ก็น่าจะมีให้พวกเราดูบ้างค่ะคือข่าวการประกาศอย่างเป็นทางการนะคะว่ามีคอนเสิร์ตแน่ๆเนี่ยก็มาจากช่วงเย็นวันที่ 3 ของประเทศจีนนะคะ 3 พฤศจิกายนค่ะ บัญชีเหวยป๋ออย่างเป็นทางการของต้าหมานะคะ ได้ประกาศอย่างเป็นทางการเลยว่าคอนเสิร์ตนะคะชื่อว่า Longing Like a Face ค่ะ ของจ้าวลู่ซือจะจัดขึ้นนะคะในวันที่ 8 พฤศจิกายนเวลา 1 ทุ่มค่ะเพื่อนๆเมืองจีนนะ 1 ทุ่มเมืองจีนณศูนย์กีฬาไฮเทคเฉิงตูยิมเนเซียมอเนกประสงค์ค่ะ ก็แสดงถึงความแบบเชิญชวนแฟนๆนะคะที่รู้จักกันในกลุ่มของน้องจ้าวลู่ซือนะคะ ที่เป็นแฟนคลับของจ้าวลู่ซือค่ะมาร่วมพลังนะคะสัมผัสบรรยากาศการถ่ายทอดความรักนะคะผ่านทางเสียงเพลงค่ะ บัตรคอนเสิร์ตนะคะมีแจกผ่านระบบด้วยก็มีทำ quiz เนาะการทำแบบสอบถามแล้วก็มีอะไรที่ฟรีหลายอย่างนะคะ จ้าวลู่ซือเองก็แหมเถ้าแก่เนี้ยมากค่ะ 5,000 ตั๋ว 5,000 ใบนะคะ 5,000 ที่นั่งก็บอกไปเลย มีให้นะคะ แล้วก็แพ็กเกจโรงแรมอะไรต่างๆนานานะคะ มีให้พร้อมด้วยราคาประหยัด แต่ก็นั่นแหละขนาดป้องกันขนาดนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีผู้ที่พร้อมที่จะเก็งกำไรค่ะ แล้วก็คอนเสิร์ตนี้นะคะ ผู้ที่เป็นโต้โผใหญ่ก็คือโยคุนะเพื่อนๆ ก็จัดร่วมกันกับบริษัทสตูดิโอของจ้าวลู่ซือที่อาลีบาบาตั้งให้นะคะ อะไรนะเยี่ยเอ๋อซานซือนะคะ แล้วก็มีทางด้านของเซาเชิงไทมส์ฉีชาชาแล้วก็มันชื่อบริษัทเพื่อนๆ แล้วก็มีบริษัทนะคะเบจิง อี้เอ๋อซานซือก็เป็นบริษัทในเครือของอาลีบาบากรุ๊ปเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ทีมงานนะคะของน้องจ้าวลู่ซือเองก็ได้มีการโพสต์ข้อมูลนะคะที่เกี่ยวข้องกับคอนเสิร์ต ลงใน WeChat Moment ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่มี WeChat อยู่เนาะก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะคะ จ้าวลู่ซือก็เตรียมจัดงานนะคะ อย่างยิ่งใหญ่นะคะที่เฉิงตู แต่ว่าสถานที่จุคนได้ประมาณแค่ 12,000 ที่นั่งเองนะคะ ก็ระเบิดอยู่แล้วเพื่อนๆค่ะนะคะ แล้วก็มีนอกจากนี้มีแอปพลิเคชันต้าไม่นะคะ ระบุว่าสามารถจัดหาที่พักแล้วก็รถรับส่งไปยังคอนเสิร์ตได้ด้วย โดยมีค่าธรรมเนียมตั้งแต่ 370 ถึง 392 หยวนด้วยกันนะคะ ก็ณจุดนี้ก็เหมือนกับเพิ่มการอำนวยความสะดวกให้กับแฟนๆนะ ก็ 370 ถึง 392 หยวนแพงไม่เอ่ยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถจะคิดคำนวณกันได้เองเนาะ <laughs> ไอ้ราคาแพงไม่แพงนี่มันขึ้นอยู่กับกระเป๋าของแต่ละคนด้วยนะคะ เอาละค่ะ หลักการจองนะคะของต้าไม่นะคะ ก็ทะลุ 230,000 แล้วค่ะ ขณะเดียวกันบัญชีของผู้ค้าบัตรจำนวนมากที่อ้างว่านะคะที่อ้างว่าโอ้มีพวกจะเรียกว่ามิดไหมมิดจี้ได้ไหมมันก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าเขาแค่เก็งกำไรไงเก็งกำไรแต่เขามีบัตรจริง อันนี้จะไม่เรียกว่ามิดจี้แต่ถ้าไม่มีเลยแต่มาขึ้นมาโฆษณาว่าฉันมีนะมาซื้อจากฉันได้ อันนี้เรียกว่ามิดจี้ใช่ไหมล่ะคะ <laughs> ก็ว่ากันไปนะคะวิธีการประกาศผลทำอย่างไรเอ่ยเขาบอกว่าจะมีการอะไรนะเขาบอกจะมีการแจ้งให้ทราบทางโทรศัพท์นะคะมี SMS ด้วยผู้โชคดี 5,000 คนนั้นก็จะถูกเพิ่มตั๋วลงไปในโฟลเดอร์ตั๋วของฉันโดยอัตโนมัตินะคะ นอกจากนี้ยังมีของขวัญเพิ่มเติมนะคะ นอกจากที่แอดวานได้บอกเพื่อนๆไปเนาะที่เป็นผลิตภัณฑ์ของทางจ้าวลู่ซือเองด้วยนะคะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์จากอีกหนึ่งบริษัทที่เป็นสไตล์แฟชั่น แล้วก็มีน้ำแอปเปิลด้วยนะคะ เพิ่มเติมก็คือจะมีตั๋วมีรูปถ่ายพร้อมลายเซ็นของน้องจ้าวลู่ซือให้มาด้วยนั่นเองนะคะแหม โอ้เอาใจแฟนๆสุดฤทธิ์เลยนะคะ ดีใจด้วยมากๆเลยละค่ะ กับแฟนๆของจ้าวลู่ซือที่ได้มีโอกาสไปร่วมงานนะคะ อยู่ที่นั่นนะคะผู้สื่อข่าวจีนนะคะเขาก็มีค่ะที่ซอกแซกนะคะเหมือนกับพี่พุทธอะไรของพวกเรา <laughs> เหมือนกับพี่พุทธพุทธอภิวันในเมืองไทยของพวกเรานะคะก็ไปเนาะสัมภาษณ์พ่อค้าขายตั๋วรายหนึ่ง ก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่าเนี่ยพวกเขาเนาะเคยเห็นรูปแบบการตอบคำถามแบบเนี้ยมาหลายครั้งแล้ว แล้วก็คลังคำถามเนี่ยก็อัปเดตอยู่เสมอเพื่อให้มั่นใจว่าลูกค้าจะผ่านการคัดเลือกค่ะ เกี่ยวกับช่องทางการจำหน่ายตั๋วก็ไม่เป็นทางการนะคะ เหล่านี้เจ้าหน้าที่ของต้าไม่ .cn ก็ได้เตือนว่าอย่าหลงเชื่อข้อมูลตั๋วปลอมของพ่อค้าขายตั๋วนะคะ ซึ่งคำกล่าวอ้างเกี่ยวกับการรับประกันการเข้างานว่าเข้าได้แน่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วตั๋วที่แฟนๆนั้นแบบไปซื้อเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนกับแบบเข้าไม่ได้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่ออะไรแบบนั้นนะคะ อย่าจ่ายเงินมากมาย อย่าจ่ายเงินแพงนั่นเองค่ะ ก็เป็นที่เข้าใจกันดีนะคะ เขาย้อนกลับไปเมื่อปี 2023 นั้นมีงาน fan meeting แบบออฟไลน์นะคะ ฉลองครบรอบอายุ 25 ปีเบญจเพสของจ้าวลู่ซือค่ะ งานนั้นก็ฟรีนะคะ แต่ว่าการรับชมนั้น การรับชมออนไลน์ต้องเสียค่าธรรมเนียม 50 หยวน เพื่อนๆจำได้ใช่ไหมต้องจ่ายเงินถึงจะได้เห็นนะคะจากนั้นนักข่าวก็ไปตามหานะคะ โปรแกรมเมอร์จะไปคุยเรื่องไอ้นี่แหละโปรแกรมที่อยู่ในต้าไม้ .cn นะคะ ก็ไปเจอคุณหวังคนหนึ่งเนาะตามชื่อในข่าวเนาะเขาบอกว่าโปรแกรมเมอร์วัย 28 ปีคุณหวังเนี่ยก็ได้บอกว่าในฐานะแฟนพันธุ์แท้ที่ทำงานมา 5 ปีเนี่ยผมสนับสนุนวิธีนี้อย่างยิ่งเลยนะ มันยุติธรรมนะคะกว่าการพึ่งพาความเร็วหรือว่าใช้เงินอย่างเดียวค่ะ อย่างไรก็ตามเนี่ยแฟนๆบางส่วนก็กังวลเกี่ยวกับช่องโหว่ที่อาจเกิดขึ้นในรูปแบบคำถาม ซึ่งก็เสนอให้เพิ่มกลไกการตรวจสอบความถูกต้องนะ โดยระบุว่านักเก็งกำไรก็สามารถจดจำคำถามได้ด้วยนะ แล้วก็พวกเขาก็สร้างคำถามได้เร็วกว่าแฟนๆทั่วไปด้วยนะคะ ยิ่งกว่าเนาะยิ่งกว่าการติวสอบมหาวิทยาลัยอีก <laughs> พวกนี้มันทำงานเร็วนะคะ ซึ่งทางด้านของเหล่าบรรดาแฟนคลับบางคนก็บอกว่าฉันหวังว่าหน้าเว็บจะไม่แสดงหน้าว่างๆ เมื่อแบบเราคลิกคำถามหรือว่า submit คลิกคำตอบนะคะในคำถามไปแล้ว แล้วก็ submit อะไรเงี้ยจะไม่เกิดหน้าว่างๆเกิดขึ้นนะคะ แน่นอนว่าจะมีเพลงเด็ดๆเลยนะคะ2เพลงที่ได้ทำกับคุณไบรอันลีเนี่ยออกมาด้วยแน่นอนนะคะ ซึ่งก็ถือได้ว่าน้องจ้าวลู่ซือคงจะ happy สุดๆ แล้วก็แฟนคลับก็คงจะ happy สุดๆ จ้าวลู่ซือเองก็ทุ่มเทสุดๆเลยนะคะทำงานต่อเนื่องเลยค่ะ 12 ชั่วโมง ระหว่างการอัดเสียงที่เฉิงตูนะคะ โดยต้องฝึกนะคะต้องแบบควบคุมลมหายใจซ้ำๆเพื่อให้ได้เสียงสูงขึ้นมาเป็นเสียงธรรมชาติที่เป็นเสียงน้องแท้ๆเลยนะคะ นี้ระหว่างการร้องเพลงเนี่ยแหละค่ะก็แน่นอนว่าเขาบอกว่าเธอจะไม่ lip sync นะเพื่อนๆเดี๋ยวเรารอดูความสามารถของน้องจ้าวลู่ซือนะคะ ในวันที่ 8 นะคะ ที่จะถึงนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปตามข่าวประเด็นอื่นๆ ของน้องจ้าวลู่ซือกันต่อใน episode ถัดไปนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุข แล้วก็ท่านใดที่โชคดีได้ไปร่วมงานนี้นะคะ อย่าลืมเนาะถ้ามีโอกาสได้มาเจอคลิปแอดวานก็แสดงตัวหน่อยนะ เดี๋ยวแอดวานจะได้แบบว่าไปถามว่าเป็นอย่างไรบ้างอะไรบ้างนะคะ ดีใจด้วยมากๆเลยค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะหวานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ